สวัสดีครับเพื่อนๆร้าน HUDCHEW Airsoft กันครับก็ ที่จริงคลิปวิดีโอเนี้ยมันไม่ควรจะต้องมาถ่ายอีกแต่ว่า ด้วยปัจจุบันอัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยมันเหมือนว่ามันกบคลิปวิดีโอเก่าๆของเราทำให้ ลูกค้าเนี่ยมองไม่เห็นคลิปเก่าแล้ววันนี้ ถ้าอยากจะให้ลูกค้าเห็นมันก็ต้องถ่ายคลิปแบบเดิม ซ้ำในปี ที่ปัจจุบันนะประมาณนั้นก็อันนี้ก็เรื่องว่าด้วยเรื่องของเรื่องเดิมๆนะครับก็ลูกโม่ Eco นะครับไม่ว่าจะเป็น Eco หรือโซลกิเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดก็คือ ตัวอะไรวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอหยิบอันนี้ตัวนี้ เซียครับเซีย ตัวนี้เนี่ยเป็นเซีย double action นะครับมันทำหน้าที่ให้ปืนนั้นสามารถที่จะยิงเหนี่ยวไกแล้วนกสับได้หรือว่าจะง้างนกแล้วยิงก็ มีผลจากตัวนี้ทั้งสิ้นก็คือเซีย double action นั่นเองนะครับผมเมื่อปืนเนี่ยเราเล่นถึงสภาพเนี่ยนี่อย่างปืนตัวนี้ครับสภาพแบบนี้ เมื่อเราเล่นถึงสภาพนี้เกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นอย่างนี้ ยิง ง้างจนสุดเกิดอะไรขึ้นครับ นกแม่งไม่สับ ซิงเกิลล่ะ นกค้างแบบนี้ นี่ก็คือปัญหาที่หลายคนเจอก็คือ กูจะ double ไอ้เช่นนกแม่งไม่สับครับเอ้าแล้วกูจะซิงเกิลเอ้านกแม่งก็เป็นอย่างเงี้ยสองจังหวะกึกกักกึกแก๊กเนี่ยต้องแบบ เนี่ยเห็นปะต้อง ดูดิเห็นปะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือปัญหาก็คือเซีย double action มันโก่งครับเนื่องจากตัวของตัว double action เนี่ยมันจะเห็นว่าเขาทำมาจากตะกั่วแล้วทีนี้ลูกค้าหลายคนเจอก็คือเล่นไปสักพักหนึ่งแม่งขาดครึ่งเลยนี่ครับขาดตรงนี้ขาดครึ่งไปเลยหัวขาดเลย นะครับ ที่มันขาดเกิดจากอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยมันโดนล็อกไว้ที่นกไอ้ตรงเนี้ยมันโดนขาไกลดัน ไอ้ตรงนี้ก็โดนน็อกล็อกไว้โดนรูนกล็อกไว้ ปลายของเซียโดน ปลายไกลง้างอีกเกิดอะไรขึ้น กึกกักกึกกักหักแปะเนี่ยมันคือเป็นแบบนี้ที่ร้านก็แก้ปัญหาด้วยการจัดเซีย double action เหล็กนะครับที่จริงก็มีขายมาเท่าไหร่ละ 5-6 ปีแล้วล่ะ แต่นี้ลูกค้าแบบใหม่ๆที่ไม่ได้ซื้อปืนจากเราแล้วก็ หลายคนนะครับที่ซื้อจากที่อื่นแล้วมันมีปัญหามาก็ อยากให้ลูกค้าได้เห็นคลิปนี้นะครับเผื่อจะได้แก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือเซีย double action ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับเพื่อนๆเป็นเหล็กเพราะฉะนั้น เรื่องอัตราการหักไม่มีผลต่อการหักแน่นอนเพราะแข็งกว่าตะกั่วแบบนี้แน่นอนครับโอเควิธีการเปลี่ยนก็คือทำยังไงเพื่อนๆเพื่อนๆต้องใช้เหล็กส่ง1อันเหล็กส่ง2อันแล้วก็ไขควง ปกติเนี่ยนะครับไขควงปกติ1อันนะครับเอาวิธี การถอดทำยังไงครับก็อันดับที่1นะไปไวๆเลย ไม่ช้าหยุดคลิปเอานะง้างนกยิงเอ้ยไม่ใช่เราง้างซิงเกิลค้างไว้นะครับหรือก่อนที่เพื่อนๆจะง้างเพื่อนๆก็เคลียร์ปืนก่อนแต่ผมว่าคนเล่นแบลงค์กันอ่ะคงไม่มีใครเขาใส่ลูกกระสุนค้างไว้หรอก ดูก่อนว่าปืนมีกระสุนไหมไม่มีก็โอเคเริ่มทำการซ่อมได้ง้างนกปุ๊บค้างเอาไว้ไขจากฝั่งไหนครับนี่จากฝั่งของขวามือของด้านปืนนะครับไขประกับออกมาแล้วเพื่อนจะเจอกับตัวของ สปริง main นะครับแล้วก็แกน main เราเอาเหล็กส่งเนี่ยแบบนี้นะครับเหล็กส่งแบบนี้ ยัดเข้าไปในรูนี้เนี่ยเขาจะมีรูเนี่ยเห็นไหมไม่รู้ว่ามืดไปไหมเอ่ยนะถ้ามืดขออภัยด้วยเมื่อเรายัดเข้าไปแล้ว เพื่อนๆก็จะเอาเหล็กส่งอีกตัวหนึ่งค่อยๆงัดแบบนี้ครับงัดขึ้นมาเนี่ยแบบนี้นะครับนี่ จนมันออกมาแล้วก็ง้างนกกลับไปแบบนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมเหล็กส่งก็จะถูกล็อกเอาไว้จำไว้ว่าอย่าให้มันหลุดออกมาเด็ดขาดถ้าหลุดออกมาเนี่ยใส่ยากแต่ถ้าเกิดว่ามีทริคมันก็ใส่ไม่ยากหรอกก็คือถ้าสปริง main กับแกน main เนี่ยมันหลุดออกจากกัน จับมันวางลงตรงปากกาจับงานนะครับเอาปากกาจับงานสมมตินี่เป็นปากกาจับงานนะสมมติแล้วผมเป็นปากกาจับงาน ง้างปากกาจับงานประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาทุกอย่างเอาวางไว้ตรงนี้แล้วก็กดหาอะไรกดจากด้านบนปุ๊บแล้วก็เอาเหล็กส่งเสียบมาจากร่องของปากกาจับงานนั่นเองนี่คือวิธีการใส่นะครับก็บอกไปเลยนะลูกค้าจะได้ทำเองได้นะครับที่เหลือก็แกะออกมาได้เลยนะเพื่อนก็ทำในที่สว่างแล้วก็ไม่รกนะครับเพราะว่าอะไรมันเด้งกระเด็นหายมันจะได้หาเจอแต่ผมเชื่อว่าผมก็อยากให้มันเด้งกระเด็นหายแหละเพราะว่าผมจะได้ขายอะไรให้คุณไงผมก็จะได้แบบว่ามีเงินไงจะได้ร่ำรวยไงถ้าแบบว่าของคุณหายอ่ะโอเคน็อตฝาข้างนะครับ3ตัวแล้วก็น็อต ประกับ1ตัวนั่นเองเรามางัดกันวิธีการงัดก็คือยกมาเลยนะไม่ต้องกลัวอะไรเด้งหายทั้งนั้นมันไม่ได้เด้งแรงอะไรขนาดนั้นครับก็ในฝาข้างตัวนี้ก็จะมีสปริงอยู่นะครับนี่สปริงนะ ก็หายกันบ่อยครับตัวเขี่ยโม่นะครับนี่ตัวเขี่ยโม่ถ้าไม่ใส่ตรงนี้โม่จะไม่หมุนนะเพื่อนตัวเขี่ยโม่นะครับแล้วก็ในนี้ก็จะมีสปริงแล้วก็ตีนผีหรือว่าเบรกโม่นะครับผมก็ค่อยๆแงะเอาออกมานะ อึ๊บอัพมาค่อยๆแงะก่อนปึ๊บโอเคเอาตีนผีออกมาปึ๊บสปริงก็คาไว้นะครับแล้วก็เอาตัวของเหล็กส่งงัดเสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วก็งัดตัวของไกออกมาครับทีนี้เราก็จะ สามารถที่จะยกนก ออกมาได้นี่ก็คือเสีย double action ของเขานะครับจะเห็นว่าตัวนี้ก็จะเป็นสปริงล้นๆโดยที่ไม่มีลิ่มนะครับปกติมันจะมีลิ่มแล้วก็สปริงเพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่แบบนี้หรือว่าใส่สปริงทั้งรุ่นเลยก็แล้วแต่มันได้เหมือนกันครับแต่ทีนี้ เมื่อเพื่อนๆแกะออกมาแล้วเฮ้ยดันทำหายเว้ยดันทำอะไร หาย ก็ร้านก็มีขายครับไม่ว่าจะเป็นตัวเปิดโม่นะครับนี่ตัวเปิดโม่นะตัวเปิดโม่เรามีขายนะครับตัวของน็อตนะครับน็อตยึดบานพับมีนะครับน็อต ฝาข้างน็อตประกับมีนะครับตัวของ ตัวรับนกนะครับตัว safe นกก็มีนะครับผมสปริงไกมีนะครับนี่สปริงไก ตัวเข็มแทงชนวนมีนะครับผมฝาข้างสำรองมีนะครับ แล้วก็ตีนผีแบบเหล็กจริงนะครับเหล็กแท้มีนะครับ เขี่ยโม่เหล็กแท้นะครับแล้วก็ตัวของ ตัวดันเขี่ยโม่นะครับแบบเหล็กแท้มีนั่นเองนะครับผมเอาวิธีการประกอบทำไงเราก็ต้องเอาเสียเดิมออกก่อนเนี่ยเห็นไหมแบบเสียเดิมเนี่ยเริ่มแบบว่า สึกสักประหลักบอกและเริ่มแบบบินเบิ่นอะไรละอันนี้ก็คือเสียเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็น แบบ CNC เหล็กจริงนะครับ วิธีการใส่นะครับก็เอาเสียวางไว้ตรงร่องนะครับแล้วก็เอาเล็บหรือว่าเอาอะไรเขี่ยสปริงของมันนะครับแบบนี้ก็ค่อยๆดันเสียออกแบบนี้ เนี่ยนี่คือได้แล้วนะครับก็วางกลับไปที่เดิมครับนกวางไปนั่นเองนกวางไปเสร็จปุ๊บเราจะไปเร็วๆเลยนะลูกค้าคุณผู้ชมเราจะไปเร็วๆเลยนะครับก็ผมว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะผมว่าคนซื้อไปเองก็ทำได้แล้วก็วางกลับเข้าร่องมันอะไรถอดมาก่อนใส่ที่หลังอะไรถอดที่หลังใส่ก่อนนั่นเองนะครับทีนี้ผมก็จะวางตัวของ ไกไปก่อนนะครับตัวไกเนี่ยผมก็จะหาแบบเหล็กรูๆอะไรแบบเนี้ยใส่หรือเพื่อนๆแบบว่านิ้วแข็งเพื่อนๆก็เอาจับยัดไปได้เลยแต่วันนี้ผม นิ้วแบบว่ามือสำอางไงมือแบบมือสำอางมือผู้ดีไงกลัวเจ็บผมก็เลยเอานี้ยัดเข้าไปก็สปริงไกนะครับเอายัดกลับเข้าไปในไกนะครับตัวตีนผีวางเข้าไปเสร็จปุ๊บทีนี้ผมเอาเหล็กส่งเขี่ยสปริงก่อน เหล็กส่งเขี่ยสปริงทีนี้อยู่ในท่าเตรียมนะครับท่าเตรียมเสร็จปุ๊บผมวางตัวเขี่ยโม่โดยการวางรูที่2ของนกนั่นเองนะครับวางเข้าไปเสร็จปุ๊บผมวางไว้ที่ตำแหน่งของตรงแบบนี้ เสร็จสับปุ๊บผมต้องใช้ตัวของ ตัวอะไรครับตัวเขี่ยโม่นะครับแต่ทีนี้ ผมสันนิษฐานว่าตัวเขี่ยโม่เนี่ย น่าจะหลุดไปในโม่หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะจริงๆด้วยครับหลุดไปในโม่นี่ครับนี่ตัวเขี่ยโม่เห็นไหม แบบเนี้ยคือหลุดไปบ่อยนะเพื่อนถ้าเกิดว่าตัวเขี่ยโม่มันหลุดก็คือมันเข้าไปอยู่ในโม่แหละเพราะว่าเวลาเรายกฝาข้างขึ้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะพุ่งออกมันจะพุ่งเข้าไปในรูโม่นั่นเองก็ระวังกันด้วยนะครับก็จับมันยัดลงไปนะครับวางลงไปแบบนี้ วางลงไปเสร็จปุ๊บกดให้สุดนะครับกดให้สุดกดเอาเล็บกดให้สุดแล้วก็พลิกข้างมามันจะมีรูของมันอ่ะเอาเหล็กส่งปากแบนกดลงไปนี่เป็นการล็อกแบบนี้แล้วทำการวางครับกลับไปในตำแหน่งเดิมๆค่อยๆวางแล้วกดปุ๊บมันลงละ ลงแบบนี้แล้วก็ยกเหล็กส่งออกปุ๊บนะครับตัวลิ่มมันก็ไปดันตัวเขี่ยโม่แล้วนะทีนี้ก็วางน็อตดูก่อน นะครับใส่น็อตดูใส่แค่ตัวเดียวครับดูว่าประกอบถูกหรือเปล่าไม่ต้องใส่เยอะมันไม่หลุดหรอกนะครับถ้ามันลงล็อกก็คือมันไม่หลุดใส่แค่ตัวเดียวก่อน test ก่อนว่า เราประกอบถูกไหมจากนั้นผมจะวางตัวของ สปริงเมนและแกนสปริงเมนให้กลับเข้าร่องยัดลงไปให้สุดครับ แล้วก็เอาตัวนี้กดลงไปนะครับตัวเหล็กรูแล้วก็ดึงมาปุ๊บจากนั้นผมก็วางประกับลอง test ดูก่อน เป็นไง double ป้างป้างป้างซิงเกิลล่ะ single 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 double ป้าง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 ก็ ถ้าอยากให้ปืนสับแบบนี้นะครับลื่นๆก็ add ไลน์ผมมานะครับที่ ID @hcbbgun นะครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปด้านล่างคลิปนี้ก็แบลงค์กันนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามถ้ามีปัญหาเพื่อนๆลองทักมาสอบถามร้านนะครับถ้าร้านมีอะไรร้านก็จะรับทำถ้าตัวไหนไม่มีอะไรก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรจริงๆนั่นเองนะครับก็วันนี้ผมชนะไอซอฟการขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ